ต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสานพี่น้องเอ้ยเฉพาะคู่แรกนะครับเนี่ย นี่ครับคู่แรกยัง ยังลุ้นกันอยู่เลย ตอนนี้ลูกโป่งก็แฟบลงแฟบลง โอ้ยกำลังมา มีทุกอย่างครับทุ่นระเบิด อ้าว เฮ้ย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  เฮ้ย
หัวซักลงนั่นดิเนาะ
อ้าว
กูได้ลงไปเปลี่ยนลูกโป่งบัด ฮะโอ้ยแอดไซเรามาโชว์เขาหน่อยดิ
อีกแล้วเหรอ
บอลงไปเปลี่ยนนะโบ
โอ้
ชิดมาคู่กับผมโอ้โหหุ่นใหญ่มากเลย สามร้อยโลไม่อยู่นะ
ความแล้วนะครับ ไปเปลี่ยนลูกโป่งก่อนนะครับไปเปลี่ยนลูกโป่งแป๊บนึง
เขาเต้นยังไงฮึ
บอกว่าต้องไปเหยียบอีกต้องขึ้นไปอีก
บอมันสิตก
<laughs> เอามือ เข้าป้าแล้วครับ ลูกโป่งแตกแล้ว
มาแน่อยู่หลังรถนะ
โอ้ไปทำไมนะ ถือกหญ้าครับ นั่นแหละ
คุณมาไหม
ได้ไหม นี่ไหม
อย่านะอย่านะเจ้ายังไม่ได้ลงนะ เอาไปเป่าลูกโป่งไหมแม่
นี่ดิ
โอ้น้ำน้ำน้ำ
น้ำโอ้ยเข้าป่าน้ำครับโอ้ยน้ำเต็มๆเลยครับเนี่ย โอ้ย
เอายางกระขาด
โอ้ดึงวะฮะ มัดได้อยู่หรอวะ เอาเสือกกันละเออปลายเสือกดึงมัดลวด
ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่ห้าหมู่หกครับผู้ใหญ่เหมานะครับเจ้าหน้าที่นะครับ สปวามานะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มาดูแลความเรียบร้อยกับงานวันเกิดลุงพลนะครับก็ขอบคุณ
โอ้โหเจอซ้ายเจอทั้งซ้ายทั้งขวา
ดูแลความปลอดภัยกับพวกเราแล้วก็พี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ
เจ้าลงไปเลยยายไปหล่มเรือเขาเลย เออลงไปเลย ไปเลยลงไปเลย
ความแล้วครับความแล้วโอ้โห <laughs> นี่ครับ ตัดต่อ <laughs> โอ้โห คู่ที่สองแล้วครับ เอฟ ซี คู่ที่สองเข้าป่าครับ คู่ที่สองเข้าป่าแล้วครับ คู่คู่ที่สองเข้าป่าเลยครับ เดี๋ยวเว้ย
น้ำช่วย
เข้าป่าแล้วครับ
ลุงพันธุ์น้ำช่วยสิ ผิดกติกา
ร้องมาทำไมอ่ะ
บอกทางบอกทางลุงพันธุ์บอกทางอย่างเดียวห้ามช่วย ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาเดินหน้าบอกไปไม่ใช่ลุงพันธุ์ไปช่วยพายด้วย
เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าตรง
ตรงเดินหน้า
ไปไหนแล้ว ขวาขวาขวา เดี๋ยวเดี๋ยว เดินหน้า ขวา
ไปแล้ว <laughs> ลูกโป่งอยู่นี่นะครับ ลูกโป่งอยู่นี่ แต่เรือไปทางโน้น
อย่าขึ้นฝั่งเลยล่ะ ตรงเดินหน้าเดินหน้าตรงตรง ลุงพันธุ์น้ำใช้มือช่วยนะ ลุงพันธุ์น้ำช่วย ตรงตรงตรง ตรง
ความเรือเจออยู่ใต้เรือ โอ้โห
ลุงแอดมิน ไอเอ็นไอโอ
โอ้ยผมไม่มั่นใจเลย เอฟ ซี เอ
ผู้ว่าผู้ใด้กด
ย
มีคน
ผมผมไม่มั่นใจกับบาเอชเลย ครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะแล้วอีกรอบนี้มันจะไม่
เจ้าเจ้าเจ้าสีไพ่เจ้าสีไพ่เลยเจ้าสีบอกทาง
บึ้มเลยเหรอ
เจ้าสิรอดบ่
ค่อยพายก็ได้
เจ้ารอด เจ้าอยากรอดใช่ปะ นี่ได้มาแล้วนี่
โอ้
โอ้ย
โดโดโดเขาเรียกแล้วโด
พอดีบอไอชิดยังไม่ลง ไอ
ไก่นุลงเลย
ใช่ป้าจริงๆไอชิดกับบ่าวนุ
ว่างานนี่ข่อยลงไหนล่ะ
บอลงไหมเมื่อกี้ลงไปเป็นลูกโป่งเสือ
บ่แม่ว่างานนี่ลงแล้ว
อังแอชิดกับบ่าวนุแอชิดพาย
ไปหอดไปจับเสาหน่อยกับพ่อเนาะมาต้องใส่ดอกลูกโป่งน่ะ
บอ
ไปจับเสากับพ่อหรอ
โอเคโอเคสุดท้ายพี่เก่ง
แล้วไอ้
เร็วๆ
เจ้าตัวไทย
เออไอชิดพาย
ไป
ไปพี่ตา
จะนี่ <laughs> เออเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้
เอาปิดปากไปเห็นมั้ย
เออ
ปิดตา
ปิดตา ปิดตา
ปิดรอสู้อยู่นะ
<laughs> สภาพไม่น่าจะรอดหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ยังบ่ทันได้คืนอยู่
ขึ้นไป
ไป
ไปไปขึ้นไปไปยายซิดเร็วเร็ว ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย
คืนนักการไปนะจะตีกัน
น้ำน้ำเข้าเรือเมื่อกี้น้ำ
น้ำเข้าแล้วไปเลยไปนี่เข้าเลยโอ้ย โอ้ยไปจัดไปครับพี่น้องเอ้ยประเดิมครับ ป้าป้าเอาผ้าผืนใหม่ครับป้า เดี๋ยวป้าไปเอาผ้าแป๊บนึง โอ้นี่แค่ป้าป้าผืนใหม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อาทิตย์
ขอลองเด้อข่อยบ่มีสูตรเปลี่ยน
ผืนใหม่ผืนใหม่
เออขอยบ่มีสุดเปลี่ยนได้เนี่ยนะ
มีไม่ต้องเปลี่ยนชุดนี้เลยดิเดี๋ยวไปยองหมอล่ำต่อ
โอ้เจ้าเปียกแล้วเจ้าต้องเอาข่อยเปียกน้ำแท้
<laughs> เกิน
ป้าป้ามาเล่นป้านวลมาเล่น
เกิน เร็วๆป้าจับครูแล้ว
มัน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 บอกว่าข่อยเปียกแล้วนะ
<laughs>
มันบอกว่าข่อยเปียกแล้วนะ
ยาแล้ว
มีไปสุดนี่เลยบ่บ่ต้องไม่มีปัญหาหรอก ไป พ่วนไปไม่พายป่ะนี่ ป้ายังหยันบ่ไปคิดเอาป้ายังถีบ่ไปเลย พ่นป้าถีถีบ่ไปเอ้ย หนักอีหลีเด้ โอ้ย นั่นนั่นนั่นเอาแล้ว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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
แมสใหม่เอาแมสใหม่
แมทพื้นที่สามแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดแต่ตาเด้อ
พูดว่ามัน
ได้อะไรจิงโก้
โอ้ พี่น้องเอ้ย
พี่พี่เปียกแล้วพี่ไม่เป็นไรนะพี่เปียกแล้วนะ
โอ้ย เดี๋ยวครับ <laughs> ว่าจะไม่มีเอี่ยวแล้วนาย
ลุยลุย
ปิดตาก่อน
เออใส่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 
เอ้ยเอ้ย
เอาสรุปผู้ใดปิดตา
ผู้ใดปิดตากันนะ เออ เออเจ้ากับตัวกระบอกทางอ่ะ โน่ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดตาแล้วป้าปิดเลยนะ เจ้าน่ะไพ่เอ็กซิเจ้าไพ่บานุบอกทาง ไอ้นุบอกทางแม่
เดินหน้าเดินหน้าเลยเดินหน้า
พี่ตรงมาตรงมาตรงมาเร็วตรงมาเลยตรงมา ตรงมาเนี่ย เร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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  ตรงไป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 เลยตรงไปเลย ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
ไปยังเดียวไปยังเดียวอย่ากลับทางสิบ่ได้บอก กลับนี้น้องไม่ชอบ ตรงไปพายขวาพายขวาพายขวาขวาขวา
เร็ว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 แข่งกับเวลาเร็ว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 
ขวาอีกขวาอย่าเบียดไว้
ตรงมาตรงมาตรงมา ตรงมาเลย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  ตรงมาตรงมาตรงมา
ได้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 
ยาววันฮอดวันฮอด ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเอกตรงไปเอกตรงไปตรงไป ตรงไป ตรงไปเลยตรงไปเลย พี่น้องเอ้ยสีฮอดง่ายป่ะเนาะ แอดชีตนะครับน้ำหนักนะครับดูตอนนี้น้ำเข้าเรือด้วย ครับ มี ที่ไหน ในน้ำโอ้ได้เดี๋ยวผมลงให้เครื่องสแกนได้อยู่ โอ้โห นก นกจัดการเร็ว สละเรือ
โอลาบ่จะเปียก
เอเจสละเรือเอเจสสละเรือเร็วเร็วสละเรือ สละเรือเร็วเร็ว สละเลยสละเลย
เจ้าบ่ได้ลงเจ้าก็เบ้าได้
เร็วเร็วสละเรือสละเรือ เร็วเร็วสละห้วย
ชนะเราได้นี่นะ
นะครับ นะครับเดี๋ยวมีลุ้นให้กิ๊กโก อยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นี่นะเดี๋ยวผมเอาเรื่องมา โอเคครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณท่านมากสวัสดีครับ
ต่อยไหม อยู่ในคอดิ
เดี๋ยวเอาเครื่องมาก็ได้เอาเครื่อง
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะ
อย่าเพิ่งไปเหยียบนะมันจะจมเดี๋ยวเอาเครื่องมา
บอกมาโน่โน่